Oh my goodness!
สวัสดีครับ หลายคนชอบกินไก่ทอดผู้พันนะครับ เพราะช่วงนี้การไปทานอาหารที่ร้านนอกบ้านก็ยังค่อนข้างเสี่ยงกับเชื้อโรคแล้วก็ไวรัสอยู่นะครับ มาทำไก่ทอดผู้พันของเรากินกันที่บ้านเถอะนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะชวนมาทำไก่ทอดผู้พันกัน สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายๆเลยครับ แต่ว่าเราจะทำให้ได้เกล็ดที่ชุบทอดเนี่ยเหมือนกับซื้อจากร้านเลยนะ ไปดูขั้นตอนในคลิปนี้นะครับ เผื่อใครอยากจะนำสูตรนี้ไปทำขายนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมคำนวณต้นทุนให้ดูด้วยนะครับ ปกติเวลาก่อนที่จะปรุงอาหารนะครับ เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะ ปกติผมก็จะมีเนี่ยฮะสบู่เหลวเดทตอลนะครับ ติดครัวไว้เสมอเลยนะครับสำหรับล้างมือตัวนี้ช่วยลดแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผมล้างไก่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะคลุกไก่กับผงปรุงรสนะครับ ก็อันนี้อย่าใส่เยอะนะ ใส่นิดเดียวพอ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเค็ม มือเมื่อกี้ล้างแล้วนะครับ ก็ขยำไปเลย เวลาเราทำกินที่บ้านนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้เนาะ ก็แค่ล้างมือให้สะอาดนะครับ อืม นี่ฮะ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมพักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขอ เรามีอ่างผสมจำกัดครับ เอามาพักไว้ในชามนี้ก่อน อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งก่อนนะครับ อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำไป ให้เหลวพอที่จะนำไก่มาชุบได้นะครับ อ่า พอส่วนผสมของน้ำกับแป้งเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงนะครับ น้ำมันพืชนะครับ เวลาใส่เข้าไปในแป้งเนี่ยจะช่วยให้เวลาเราทอดเนี่ยกรอบได้ดียิ่งขึ้นนะ ใส่ไปนิดนึง ประมาณสัก สองสาม ช้อนโต๊ะนะครับ โอเค ก็จะได้ความเหลวประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวต่อไปไปเตรียมแป้งแห้งครับ ก็เดี๋ยวเวลาเรา คลุกแป้งที่ผสมน้ำนะกับน้ำมันแล้วนะครับเราก็จะนำไก่นะครับมาชุบในมาคลุกในแป้งแห้ง แล้วสะบัดมันก็จะออกเป็นเกล็ดๆนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับผมก็จะนำไก่มาคลุกกับแป้งแบบนี้เลยนะ คลุกให้ทั่วแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็นำมาใส่ในแป้งแห้งแบบนี้เลยนะครับ คลุกแบบนี้ นะครับ ถ้าถ้าเกล็ดยังไม่สวยนะเราก็ลงไปชุบอีกรอบหนึ่งครับ อย่างนี้เลยครับ เราต้องการเกล็ดสวยนะครับ ปึ๊บนี่ลงนี้เลยนะครับ ถ้าต้องการเกล็ดสวยแค่ไหนนะครับก็ชุบหนาเท่านั้นตามที่เราต้องการนะเราก็จะได้เกล็ดสวยตามที่เราต้องการนะครับ ปึ๊บนี่แบบนี้ครับ กดนิดนึงนะครับ ให้แป้งเกาะๆไว้ อ่าเห็นไหมครับนี่ก็จะได้เป็นเกล็ดแบบนี้เห็นไหม เห็นไหมอ่าดู เกล็ดสวยเลยครับอย่างนี้ อันนี้ก็ลงทอดได้เลยครับ เสร็จแล้วก็นำไก่ลงทอดเลยครับ อ่าเวลาเวลาเราทอดทอดทานที่บ้านนะครับหม้อเล็กนะ หม้อเล็กก็อาจจะทอดได้ทีละชิ้นสองชิ้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลงได้อีกชิ้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอาปีกลงเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองดูปีกบ้างนะครับนำปีกชุบกับ แป้งที่เราผสมน้ำนะครับ กับน้ำมันนะ เสร็จแล้วก็นำมาชุบนี่เลยนะครับ ชุบแป้งแห้งครับ กดหน่อยนะ กดหน่อยอืมกด โอ้โหเกล็ดสวยทีเดียวนะ เนี่ยรอบเดียวเกล็ดสวยเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ายังไม่เป็นที่พอใจนะครับเอาไปจุ่มอีกรอบนึงครับ กดทำไมกดเพื่อให้แป้งมันแบบเกาะนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยเกาะใช่ไหม ผมใช้ครีมคีบเขย่าเขย่าเห็นไหมครับ เนี่ยดูเป็นเกล็ดสวยเลยเห็นไหม โอ้โหเกล็ดสวยมาก เกล็ดสวยเหมือนเหมือนซื้อจากที่ในห้างเลยนะครับดู โอ้โหดูความสวยงามของเกล็ดซะก่อนโอ้โหสวยจริง อย่างกับ เค เอฟ ซี อันนี้ โอ้เกล็ดสวยเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไก่ทอดผู้พันของเรานะครับว่าแล้วนะครับเดี๋ยวขอชิมก่อนนะ ดูเกล็ดแล้วก่อนนี่ อ
อร่อยมาก อร่อยมากๆเลยนะครับสำหรับ ไก่ทอดผู้พันของเราสูตรนี้นะครับต้องบอกว่าเคล็ดลับในการที่จะทอดให้มีเกล็ดของแป้งนะครับเหมือนกับ ร้านที่เขาขายในห้างนะครับเวลาเราชุบแป้งที่ผสมกับน้ำแล้วนะครับแล้วมาคลุกกับแป้งแป้งแห้งนะครับเขย่านิดนึงนะมันก็จะเกิดเกล็ดขึ้นมานะครับถ้าเกิดสมมติเกล็ดยังไม่ชัดเนี่ยเราสามารถชุบได้รอบสองนะครับแต่ว่าสักสองรอบผมว่ากำลังสวยนะอย่างเนี้ยผมชุบแค่สองรอบเนี่ยสวยงามเลยแต่ถ้าเกิดสามรอบเนี่ยมันจะเริ่มหนาเกินไปนะครับมันอาจจะทำให้ตัวแป้งที่ชุบเนี่ยมันมีความแข็งเกินไปมันไม่อร่อยนะครับเวลาที่เราทานอาหารนะครับปกตินี่จะมีผ้าใช่ไหมสำหรับเช็ดโต๊ะต่างๆบางคนเผลอทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเอามือไปเช็ดผ้าเช็ดโต๊ะแบบนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งเชื้อโรคแล้วก็เชื้อแบคทีเรียนะครับ
ผ้าขี้ริ้วที่ใช้ในครัวมีเชื้อโรคฝังอยู่นะครับใช้แล้วอาจทำความสะอาดได้ไม่หมดที่คิดว่าสะอาดจริงๆแล้วเนี่ยยังมีเชื้อโรคสะสมอยู่ตามพื้นต่างๆนะครับลองเปลี่ยนมาใช้ ผ้าเปียกเดทตอล Anti Bacteria Disinfection Wipes แทนเพราะสามารถกำจัดเชื้อได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยต่อพื้นผิวสัมผัสอาหารเป็นของใช้คู่ครัวยุคนี้ครับ
สำหรับผู้ที่ติดตามเพจสอนทำอาหาร by เชฟขวัญทุกท่านที่สนใจอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์เดทตอลนะครับผมมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะครับสามารถไปดูรายละเอียดโค้ดส่วนลดได้ที่คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมไปคำนวณต้นทุนให้ดูดีกว่าว่าไก่ทอดผู้พันสูตรนี้ต้นทุนเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีครับ
ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของไก่ทอดผู้พันกันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณแยกเป็นสองตารางนะครับตารางของปีกไก่กับตารางของน่องไก่นะครับเนื่องจาก ราคาต่อกิโลเนี่ยปีกไก่กับน่องไก่เนี่ยคนละราคากันนะครับเริ่มจากปีกไก่ปีกไก่เนี่ยผมซื้อมาโลละแปดสิบบาทนะครับตกชิ้นหนึ่งเนี่ยประมาณอยู่ที่ร้อยกว่ากรัมนะครับประมาณสักหนึ่งร้อยสิบห้ากรัมได้ ก็สูตรแป้งสูตรนี้เนี่ยทำได้ประมาณสักสิบชิ้นได้นะครับคำนวณมาแล้วต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่ สิบหกบาทสิบเอ็ดสตางค์นะครับ เวลาขายนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ สามสิบสองบาทยี่สิบสองสตางค์ถ้าขายร้านห้องแอร์อาจจะขายชิ้นละสามสิบเก้าก็ได้นะครับก็จะได้กำไรต่อชิ้นอยู่ที่ ยี่สิบสองบาทแปดสิบเก้าสตางค์ แต่ถ้าเกิดขายตลาดนัด ขายตามตลาดก็ขายชิ้นละ สามสิบห้า หรือ สามสิบ ก็ได้นะครับ สมมติขายชิ้นละ สามสิบ นะครับ ก็จะได้กำไรประมาณ สิบสามบาทแปดสิบเก้าสตางค์ ต่อไปมาดูน่องไก่นะครับ น่องไก่เนี่ยโลละ ห้าสิบหก บาทที่ผมซื้อมานะครับ ต้นทุนต่อชิ้นก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสามบาทสี่สิบห้าสตางค์ ถ้าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะครับ ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ ยี่สิบหกบาทเก้าสิบ สตางค์นะครับ ก็ถ้าขายร้านห้องแอร์ก็ขายชิ้นละ ยี่สิบเก้า ก็จะได้กำไร สิบห้าบาท ห้าสิบห้า สตางค์ ถ้าเกิดสมมุติว่าขายตามตลาดขายชิ้นละ ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะได้กำไรนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบห้า สตางค์ ก็สำหรับไก่ทอดสูตรนี้นะครับเกล็ดเนี่ยเหมือนกับร้านที่ขายในห้างเลยนะครับ วิธีการทำอย่างที่สาธิตในคลิปนี้แล้วนะครับ ง่ายมากๆนะครับ แป๊บเดียวเราก็จะทำให้ได้เกล็ดตามที่เราต้องการเลยนะครับ ชุบสักประมาณสองรอบก็พอนะครับ ถ้าชุบมากกว่านี้มันหนาไปเดี๋ยวแป้งมันจะแข็งไปนิดนึงนะครับ มันอาจจะไม่อร่อยนะครับ ก็ลองนำไปฝึกทำดูนะครับ แต่สำคัญนะครับ อย่าลืมรักษาความสะอาดด้วยนะครับ เพื่อกำจัดเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆนะครับ ก็หาซื้อผลิตภัณฑ์เดทตอลมาติดบ้านไว้นะครับ ปลอดภัยสำหรับคนในครอบครัวของเรานะครับ